เหมาะกับธุรกิจพวกอาจจะเป็นแบบเหมือนกับ อาจจะเป็นร้านขายของเล็กๆอะไรเงี้ยครับหรือใช้ในพวกอาจจะเป็น store ของโรงงานอะไรนี้ก็ใช้งานได้นะครับเหมาะตั้งในออฟฟิศนะครับตัวรุ่นนี้นะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจากบริษัท RetailBusinessServices จำกัดนะครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอตัวเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับวันนี้ที่นำมาจะเป็นตัวแบรนด์ Honeywell นะครับจากประเทศอเมริกานะครับผมเป็นโมเดล พี ซี สี่สิบสอง ที Plus นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เล็กสุดของตัว Honeywell นะครับผมราคาก็ย่อมเยานะครับตัวนี้ก็เหมาะกับธุรกิจพวกอาจจะเป็นแบบเหมือนกับ อาจจะเป็นร้านขายของเล็กๆอะไรเงี้ยครับหรือใช้ในพวกอาจจะเป็น store ของโรงงานอะไรนี้ก็ใช้งานได้นะครับเหมาะตั้งในออฟฟิศนะครับตัวรุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้นะครับผมก็คือ อ่าจะเป็นรุ่นที่มีตัวความเร็วในการพิมพ์เนี่ยอยู่ที่ห้านิ้วต่อวินาทีนะครับ ความกว้างในการพิมพ์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะครับผม ตัว ribbon นะครับตัวนี้จะ support ribbon ที่เป็นแกนหนึ่งนิ้วเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นถ้าพวกแกนเล็กเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้นะครับแกน ศูนย์จุดห้า นะครับผมนะครับจะมีตัว เนี่ยครับ ตัวแกนที่สวมมาให้สำหรับใส่แกนหนึ่งนิ้วนะครับผมนะครับตัวสติกเกอร์นะครับก็เหมาะกับ ตัวสติกเกอร์แกนจะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เครื่องมีขนาดเล็กนะครับทำให้ใส่ตัวสติกเกอร์ไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ที่จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม นะครับนี่นะครับผม จะมีตัวล็อกกระดาษมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวลูกยางนะครับผม ก็สามารถใส่ได้ทั้งตัว ribbon เป็นทั้ง fade in แล้วก็ fade out นะครับแต่ต้องเป็น แต่ต้องเป็นแกน หนึ่งนิ้วเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับพอจังหวะที่ใส่ปุ๊บเนี่ยยกพิมพ์มาปุ๊บเนี่ยเครื่องทำการ calibrate ใหม่นะครับเพื่อจับเซ็นเซอร์นะครับผมนะครับ โอเคนี่จะเป็นปุ่มสีครับผมอ่านะครับ ด้านนี้ด้านหลังนี้จะเป็นตัว port ที่ให้มานะครับตัวนี้นะครับผม อืม ก็จะมี port LAN มาให้นะครับตัวนี้ port serial นะครับ port ยู เอส บี นะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี host นะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็นตัว อ่าอะแดปเตอร์นะครับต่ออะแดปเตอร์นะครับผม ปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นตัวปุ่มเปิดปิดนะครับผมตรงนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้ก็รับประกันตัวเครื่องให้หนึ่งปีนะครับผม ก็เหมาะกับใช้งานแบบ พิมพ์ไม่เยอะมากครับวันหนึ่งก็อาจจะสติ๊กเกอร์จะ สองพัน ดวง สามพัน ดวงนะครับผม ผมจะลองพิมพ์นะครับว่า ความเร็วในการพิมพ์เนี่ยห้านิ้วต่อวินาทีนี่มันมันเร็วไหมนะครับผมผมจะลองพิมพ์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าค่อนข้างไวเลยนะครับผมสั่งทีละสิบยี่สิบดวงนี่คือไวมากนะครับหรือจะสั่งทีร้อยเลยก็ได้นะครับผม ผมสั่งที่ยี่สิบดวงนะครับ นี่ครับ พิมพ์คมชัดนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับพิมพ์ไม่มีเบี้ยวเลยเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่าแบบต้องการพิมพ์บาร์โค้ดเริ่มต้นอะไรเงี้ยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เหมาะรุ่นหนึ่งนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็มีความคงทนแล้วก็เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท Retail Business Service จำกัดนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์สอง นะครับ เจ็ดสี่สาม สี่ห้าเก้าห้า นะครับหรือว่าติดต่อไปที่เว็บไซต์เราก็ได้ครับเว็บไซต์เราก็ ดับเบิลยู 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 นะครับผม rbs dot co dot th นะครับผมตรงนั้นก็คือจะมีแชทคุยได้ทางเพจก็ได้นะครับผมนี้นะครับยังไงสอบถามได้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับวันนี้ผมสวัสดีครับผม